หลังพระเอกบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ บุตรพรมโดนทางช่อง 7 ประกาศยุติสัญญานักแสดงแบบฟ้าผ่า ซึ่งหลายคนก็คาดว่าสาเหตุการลงดาบครั้งนี้น่าจะมาจากข่าวพัวพันกรณีถูกหวยรางวัลที่ 1 ทิพย์ที่ตกเป็นข่าวก่อนหน้านี้ ล่าสุดคุณแม่ของบิ๊กเอ็มเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงของช่อง 9 ว่า แม่เชื่อว่าลูกชายน่าจะเครียดจากการถูกยุติสัญญาฟ้าผ่าจากทางช่อง 7แต่ส่วนตัวก็ยังไม่ได้พูดคุยรายละเอียดอะไรกับลูกชายเพราะเพิ่งได้ทราบเรื่องราวจากข่าวที่มีนักข่าวโทรมาสอบถามบิ๊กเอ็มก็ไม่ได้เล่าเรื่องดังกล่าวให้ฟังเพราะน่าจะกลัวคุณแม่คิดมากแต่ก็ยืนยันจะให้ลูกชายดำเนินการแก้ไขเคลียร์ตัวเองให้ชัดเจนเพราะคาดว่าเหตุการณ์นี้น่าจะมีคนวางหมากเอาไว้ ส่วนทางด้านเจ้าของร้านเพชรค่ะที่ตกเป็นข่าวถูกรางวัลที่ 1 มูลค่ากว่า 24 ล้าน ก็ได้ออกมาร้องไห้กับเรื่องราวที่ทำให้เกิดผลกระทบกับบิ๊กเอ็มพร้อมกับขอร้องผู้ใหญ่ทางช่อง 7 เรื่องการยุติสัญญาเพราะน้องบิ๊กเอ็มเป็นเด็กดีไม่ได้ทำอะไรผิด
บิ๊กเอ็มโดนปลดจากช่อง 7หวังผู้ใหญ่ ของช่องอะ ให้โอกาสน้องด้วยได้ไหมคะน้องไม่ได้ผิดเลยอะ น้องไม่ได้ทำอะไรผิดเลยน้องเป็นเด็กดี คนที่ผิดคือหนูเองหนูผิดเองที่ทำอย่างนั้นกับน้องอะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ